ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่า ดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า มีแชมเปี้ยนใหม่มาด้วยนะแถมเรามัดกระโดดได้ด้วย Patch 11.8 มาพร้อมแชมเปี้ยนตัวใหม่อย่างเกวนเป็นตุ๊กตาตัวแรกที่เป็นแชมเปี้ยนตัวแรกของลีก และตามมาด้วยสกิน Space Groove Gwen Black Force Sion Black Force Vel'Koz Dragon Guardian Galio Dragon Slayer Kayle และ Dragon Slayer Twitch เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ แอนนี่สกิล Incinerate ใช้ mana มากขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลสุดท้าย Aphelios Passive จะให้ค่าโจมตีจุดตายมากขึ้นในทุกเลเวล สกิล Moonlight Vigil ความเสียหายของปืน Claribum เพิ่มขึ้นในทุกเลเวล การ heal ของปืน Severum ได้รับมากขึ้นในทุกเลเวล ระยะเวลาการตึงของปืน Gravitum เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ความเสียหายของปืน Infernum จะกระจายครั้งแรกแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และปืน Crescendum จะได้รับกงจักรมากขึ้น หนึ่ง อัน สองร้อย ปีจะกลับมาหรือนี่ Cassiopeia สกิล Twin Fang จากใช้ mana ห้าสิบ หน่วยในทุกเลเวลเปลี่ยนเป็นยิ่งอัพสกิลยิ่งใช้ mana น้อยลง เลเวลสุดท้ายใช้ mana สี่สิบสอง หน่วย ด็อกเตอร์ Mundo Passive จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สกิล Infected Cleaver ความเสียหายต่อมินเนี่ยนและสัตว์ป่าเบาลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลสุดท้ายเลเวลแรกหายไป สองร้อย หน่วยเลยนะ เยอะจัดๆแต่การฟื้นฟูของพลังชีวิตถ้าหากปาโดนศัตรูจะได้คืนมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แทน สกิล Masochism โบนัสพลังโจมตีลดลง สิบ หน่วยในทุกเลเวลและโบนัสพลังโจมตีสูงสุดก็ลดลง สิบ หน่วยในทุกเลเวลอีกด้วยเช่นกันน่าสกิล Hyper ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงที่ขั้นแรกและขั้นที่ สอง แต่ขั้นสุดท้ายเพิ่มขึ้นแทน LeBlanc สกิล Circle of Malice ความเสียหายพื้นฐานเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยในทุกเลเวลและความเสียหายทั้งหมดก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วยในทุกเลเวลอีกด้วยเช่นกัน Lee Sin สกิล Tempest cooldown ลดลง สอง วินาทีเอามาช่วยในการฟาร์มให้เร็วขึ้น Orianna สกิล Command Protect โบนัสเกราะและต้านทานเวทลดลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลสุดท้าย nerf ช่วง lane phase นั่นเอง Rammus สกิล Powerball Damage เบาลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรก สกิล Defensive Ball Curl การโจมตีปกติจะทำให้ระยะเวลาแสดงผลของสกิลนี้นานขึ้น ศูนย์จุดสี่ วินาทีและมากสูงสุดถึง สี่ วินาที สกิล Fencing Taunt ระยะเวลายั่วยุสั้นลงในทุกเลเวล สกิล Soaring Slam เปลี่ยนจากการเด้งหนามเรื่อยๆกลายเป็นลัมมัสสามารถกระโดดได้แล้วโดยจะกระโดดไกลตามความเร็วเคลื่อนที่ของลัมมัสเองและเมื่อกระแทกพื้นจะทำให้สร้างความเสียหายที่พื้นรอบๆเป็นเวลา สี่ วินาทีแถมถ้าศัตรูที่โดนสกิลนี้จะโดน slow อีกเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีอีกด้วย ที่พิเศษมากกว่านั้นสกิลนี้สามารถ combo กับสกิล Q ได้โดยเมื่อกดสกิล Q แล้วใช้ ultimate ลัมมัสจะกระโดดไปกลางวงใครที่โดนตรงกลางจะโดน knock up อีกด้วยพร้อมกับความเสียหายของสกิล Q และสกิล Q ก็จะหยุดทำงานอีกด้วยเช่นกัน ลูกเล่นไม่จำเจอีกต่อไปแล้วสำหรับลัมมัสน่าสนใจจัดๆ Rumble ค่าต้านทานเวทลดลง สี่ หน่วยการเติบโตของค่าต้านทานเวทลดลง ศูนย์จุดห้า หน่วย Passive โบนัสความเสียหายจากการ Overheating จาก damage แรง ยี่สิบ ห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ หน่วยตามเลเวลของ Rumble เปลี่ยนเป็นแรงตาม สิบถึงห้าสิบ หน่วยตามด้วย หกเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย และที่ได้มาใหม่อีกคือเมื่อติด Overheating จะวิ่งไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกิล Electro Harpoon เมื่อใช้โดนศัตรูจะทำการลดต้านทานเวทศัตรูเป็นเวลา สี่ วินาทีแถม stack สามารถทับซ้อนกันได้อีกด้วย Thresh สกิล Fray จาก cooldown เก้า วินาทีในทุกเลเวลเปลี่ยนเป็น cooldown ตามสเกลเลเวลเริ่มต้นด้วย สิบเอ็ด วินาที และเวลสุดท้ายเหลือ เก้า วินาทีเช่นเดิม โดน nerf อีกแล้วเหรอนี่ Vladimir สกิล Transfusion cooldown ลดลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรกเลเวลสุดท้ายลดลงเหลือ สี่ วินาที ดูดปื๊ดดูดปื๊ด Yorick passive ของความเสียหายของ Mistwalker โดยรวมคือเบาลงจากปกติบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแทน สกิล Morning Mist ความเสียหายจากการกระโดดของ Mistwalker ลดลงจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แทน และสิ่งที่ได้มาใหม่คือเมื่อเป้าหมายโดน mark mark จะทำความเสียหายเพิ่มเติม สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการโจมตีของ Mistwalker อีก แปด ครั้งแทนสกิล Elegy of the Isle ป้อมจะเล็ง ulti Yorick หลังสุดจะให้ความสำคัญต่อ minion ตีใกล้และตีไกลก่อนเสมอ Zac สกิล Unstable Metal ความเสียหายพื้นฐานเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยในทุกเลเวล และจากแรงตาม สองเปอร์เซ็นต์ต่อพลังเวท หนึ่งร้อย หน่วยเพิ่มเป็นแรงตาม สี่เปอร์เซ็นต์ต่อพลังเวท หนึ่งร้อย หน่วยอีกด้วย ยินลี่น่าเล่นขึ้นมานิดนึง Patch สิบจุดแปด กับป่าทางเลือกได้กลับมาอีกแล้ว Darius passive เลือดไหลจะเลือดไหลจากสัตว์ป่าได้เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ Diana passive ความเสียหายต่อสัตว์ป่าที่ไม่ใช่สัตว์ป่าขนาดใหญ่เพิ่มเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์และโบนัสความเร็วโจมตีก็เพิ่มขึ้นจาก สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามเลเวล Mordekaiser ความเสียหายของ passive ที่ทำต่อสัตว์ป่าจาก ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตามเลเวลเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยในทุกเลเวล Zed passive จาก cooldown ต่อเป้าหมาย สิบ วินาทีในทุกเป้าหมายเปลี่ยนเป็นจะมี cooldown เฉพาะต่อแชมเปี้ยนเท่านั้นจะไม่ส่งผลต่อ minion และสัตว์ป่าอีกต่อไป แต่จะถูกนำโบนัสความเสียหายของสัตว์ป่าออกไปไม่งั้นมันจะทับกันและความเสียหายสูงสุดสเกลตามเลเวลถูกลดลงเหลือ สามร้อย หน่วยสำหรับสัตว์ป่าขนาดใหญ่ในทุกเลเวล มอร์กาน่าสกิล Tormented Shadow โบนัสความเสียหายต่อสัตว์ป่าขนาดเล็กเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ป่าทางเลือกรอบนี้ฟาร์มได้ดีทุกตัวเลยนะ แม้ว่าจะไม่มีเพื่อนมาช่วยก็ตาม น่าสนใจมากๆ Item Moonstone Renewal การ heal จาก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย หน่วยถูกลดลงเหลือ ห้าสิบ หน่วยในทุกเลเวลแทน และการ heal พื้นฐานที่อยู่ในการต่อสู้จากเพิ่ม สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ สี่ stack ลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์สูงสุด สี่ stack แทน ท้ายสุด Mythic Passive ถูกเปลี่ยนจากให้เร่ง ห้า สกิลเปลี่ยนเป็นจะให้ heal แรงขึ้น สิบ หน่วยแทน Solarius Battlesong จะไม่ทำความเสียหาย สาม ครั้งถัดไปแรงขึ้นเพราะถูกนำออกแล้ว แต่สิ่งที่ได้มาใหม่คือ การเสริมพลังจะทำให้แชมเปี้ยนฝั่งเดียวกันรวมถึงคนที่ออกได้รับความเร็วขึ้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที Mythic Passive ถูกเปลี่ยนจากได้รับความเร็วเคลื่อนที่ สามเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นได้เร่งสกิล ห้า หน่วยแทน Staff of Flowing Water จากจะมอบความเร็วเคลื่อนที่ถูกเปลี่ยนเป็นมอบค่าเร่งสกิล ยี่สิบ หน่วยและค่าพลังเวท ยี่สิบถึงสี่สิบ หน่วย เป็นเวลา สี่ วินาทีแทน Frozen Heart ให้เกราะมากขึ้น สิบ หน่วย Chemtech Purifier ให้ เอ พี เพิ่มขึ้น ห้า หน่วยส่วนเรื่องการตัดฮิวจากปกติแล้วคนที่ออกไอเทมนี้ฮิวตัวเองหรือให้โล่ตัวเองจะตัดฮิวศัตรูได้ด้วย แต่ถูกเปลี่ยนเป็นคนที่ออกไอเทมนี้ถ้าอยากได้ตัดฮิวจะต้องให้โล่หรือฮิวเพื่อนร่วมทีมแทน ถึงจะได้ตัดฮิวทั้งสองคน Ionian Boot of Lucidity แพงขึ้น ห้าสิบ ทอง เพราะประโยชน์เยอะเกินไปสำหรับราคาแค่ เก้าร้อย ทอง Hextech Rocket Belt พลังชีวิตลดลง หนึ่งร้อย หน่วย แต่ที่ได้มาใหม่คือเจาะเกราะเวท หก หน่วย Titanic Hydra โบนัสของคลื่นด้านหน้าเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตาม max เลือด ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Patch 11.8 ใน Summer Rift ที่ผมสนใจมากๆใน patch นี้นอกจากตุ๊กตาเกวนนั่นก็คือป่าทางเลือกนี่แหละ หลากหลายดีขอตัวไปลองก่อนนะครับ ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch 11.8 สำหรับโหมด TFT เป็น patch สุดท้ายก่อนที่จะขึ้น TFT Set ห้า นั่นเอง โดยทีมงานได้ใส่อะไรบ้าๆบอๆมาเช่นเคยสำหรับ patch ทิ้งท้ายดังนี้ ระบบ Lucky Lantern จะ drop ทองเยอะกว่าเดิมและให้อัตราของหายากเพิ่มขึ้นเช่น Neko Help ตะหลิว หรือแม้แต่ Force of Nature และที่บ้ากว่านั้นคือปกติโคมไฟจะมีโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกมนั้นจะไม่ถูกพบเจอ แต่ถูกเปลี่ยนเป็นในทุกเกมจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่โคมไฟจะ drop ทั้ง สาม ด่าน บ้าพอไหมล่ะ เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับ ดังนี้ ผู้มั่งคั่งเพิ่ม item ที่ drop จากผู้มั่งคั่ง สาม ยูนิตที่แพ้ สิบสอง รอบติดโอกาสเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมั่งคั่ง หก ยูนิตเพิ่ม item drop อีก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป มั่งคั่ง หก มีโอกาสเจอ The Boost จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ จะดีอยู่แล้วเชียวผู้มั่งคั่ง วิญญาณ สอง ยูนิตตีช้าลง สองเปอร์เซ็นต์ สี่ ยูนิตตีช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier สาม ดาเลสความเสียหายที่ลดลงหลังจากสับซ้ำ สาม ดาวเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนโค skill เบาลงที่ สาม ดาว tier สี่ ออเรนโซ skill เบาลงในทุกๆดาว เคลความเสียหายคลื่นเพิ่มขึ้นที่ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว tier ห้า อาเซียแรงขึ้นในทุกดาวโดยเฉพาะ สาม ดาว เอาไปเลย damage หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หน่วย ลีซินเลือดลดลง หนึ่ง หน่วย ออน skill แรงขึ้นในทุกดาว และใครว่า สาม ดาวออนแบกไม่ได้ เอาไปเลย damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย เซตแรงขึ้นที่ สาม ดาว เอาไปเลย แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ความเสียหายครั้งที่ สอง ของเซตแรงขึ้นอีกที่ สาม ดาว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สเวนได้รับเลือดลดลงหลังจากแปลงร่างลดลงที่ สอง ดาว ซิลเลียนชุบเพื่อนได้ไวขึ้นในทุกดาว โดยเฉพาะ สาม ดาว delay เกิดแค่ ศูนย์จุดห้า วินาที Item Locket of the Iron Solari โล่ลดลงที่ สาม ดาว ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Patch 11.8 ในโหมด TFT เป็นการอำลา TFT Fade แบบทางการด้วยการ buff tier ห้า สาม ดาวนั่นเอง ใครที่ยังไม่เคยได้ tier ห้า สาม ดาวก็ลองทำใน patch นี้แล้วเอาไป วัน วี ไนน์ กันไปเลย ส่วนผมนั้นไม่เคยทำได้เช่นเคย ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe และแชร์ก็ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ